ในวันที่การจัดการด้านพลังงานคือความท้าทายสำคัญของโลก และมนุษย์ยังไม่สามารถหาวิธีลดการบริโภคของตนเองลงได้ นอกจากการสรรหาแหล่งพลังงานทางเลือกอย่างลมและแสงอาทิตย์ ที่กลายมาเป็นทางหลักในการจัดการกับปัญหาการขาดแคลนพลังงานแล้ว การใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ สิ่งหนึ่งที่ทุกเมืองทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญ สวัสดีค่ะ ดิฉันชลธิชาดูเรืองลำ หรือต้องค่ะ ยินดีมากเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแบ่งปันข้อมูลในหัวข้อ Internet of Things ค่ะ Internet of Things ที่ต้องนำมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ Smart Grid Smart Grid คือระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่นำเทคโนโลยีหลายรูปแบบ ประเภท เข้ามาทำงานร่วมกัน โดยครอบคลุมตั้งแต่การประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีเหล่านั้น ตลอดทั้งห่วงโซ่ของระบบไฟฟ้า ตั้งแต่การผลิตไฟฟ้า การส่งไฟฟ้า การจำหน่ายไฟฟ้า ไปจนถึงภาคส่วนของผู้บริโภคได้อย่างชาญฉลาด การสื่อสารในการเก็บข้อมูลและทำการสั่งการควบคุมโครงข่ายไฟฟ้า โดยให้ข้อมูลดังกล่าวในการตัดสินใจ เช่น เก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าจากผู้ใช้งาน และการผลิตไฟฟ้าจากผู้ผลิต การควบคุมอัตโนมัติของระบบโครงข่ายไฟฟ้า เพื่อทำการปรับปรุงประสิทธิภาพ ความเชื่อถือได้ ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ และความยั่งยืนในการผลิตและจ่ายไฟฟ้า ในระบบโครงข่ายไฟฟ้า นั่นคือผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วไป ตั้งแต่ภาคบ้านเรือน ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ และการพาณิชย์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังครอบคลุมไปถึงการเชื่อมต่อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนเข้าระบบโครงข่ายไฟฟ้า เป็นต้น น่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
Smart Grid เมื่อความต้องการพลังงานสูงขึ้น สวนทางกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้มีความจำเป็นต้องใช้ระบบจัดการที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งระบบที่ตอบโจทย์นี้ก็คือ ระบบ Smart Grid Smart Grid คือระบบโครงข่ายไฟฟ้าที่มีการจัดการอย่างชาญฉลาด ตอบสนองต่อการใช้ไฟฟ้า และประหยัดทรัพยากร โดยอาศัย 3 ระบบหลักคือ 1. ระบบ ICT 2. ระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบฝังตัว 3. ระบบควบคุมอัตโนมัติ เข้ากับระบบผลิต ระบบส่ง จำหน่าย และผู้ใช้
โดยระบบ ICT จะใช้ในการรับรู้ข้อมูลสถานะต่างๆ ในระบบระหว่างผู้ใช้และอุปกรณ์ 2. ระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบฝังตัว ภายในอุปกรณ์จะมีเซ็นเซอร์และระบบฝังตัวตรวจสอบสภาวะระบบณเวลาจริงและเวลาทำงานตามความเหมาะสม 3. ระบบควบคุมอัตโนมัติ จะทำงานทั้งในสภาวะปกติและสภาวะฉุกเฉิน โดยจะแก้ไขสภาวะฉุกเฉินให้ทันท่วงที How Smart และระบบนี้สมาร์ทขึ้นอย่างไรกันนะ แบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ 1. ระดับผู้ใช้ Smart Life 2. ระดับชุมชน Smart Community 3. ระดับประเทศ Smart Country โดยเราจะเริ่มจากตัวผู้ใช้เองก่อน นั่นคือ Smart Life Smart Home ผู้อยู่อาศัยสามารถสั่งการอุปกรณ์ภายในบ้านผ่านระบบไร้สายได้ เช่น อินเทอร์เน็ต รับรู้การใช้ไฟฟ้าแบบเรียลไทม์ผ่าน Smart Meter และระบบฝังตัว ช่วยบริหารการใช้ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะผลิตไฟฟ้าไว้ใช้เองได้แล้ว ยังรองรับการใช้รถไฟฟ้าอีกด้วย
Smart Community ชุมชนน่าอยู่ มีระบบจัดการไฟสาธารณะ สถานีบริการไฟฟ้าแก่รถยนต์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า การขนส่งมวลชน และรวมถึงสถานีผลิตไฟฟ้าทดแทนกระจายอยู่ Smart Country Smart Energy มีระบบบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถลดการสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ โดยการใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น ลด peak load ของการใช้ไฟฟ้า
บางท่านที่ได้รับชมวิดีโออาจยังไม่เข้าใจ 100% เดี๋ยวต้องจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะว่าทำไมถึงมี Smart Grid และ Smart Grid นั้นมีประโยชน์อย่างไร ที่ต้องมีก็เพราะว่า 1. เพราะแหล่งเชื้อเพลิงอยู่ห่างไกลจากโรงไฟฟ้า เชื้อเพลิงเริ่มเหลือน้อย หายาก และราคาแพงขึ้น 2. สภาพอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละฤดูกาลหรือการใช้ไฟฟ้าที่แตกต่างกันในช่วงวันทำงานและวันหยุด 3. ความแตกต่างของการใช้ไฟฟ้าช่วงเวลากลางวันและกลางคืนในประเทศอุตสาหกรรมหรือกำลังพัฒนาด้านอุตสาหกรรม ส่วนของประโยชน์ Smart Grid ที่เห็นได้ชัดมีทั้งหมด 3 ด้าน ด้านระบบไฟฟ้า ระบบส่งจ่ายไฟฟ้ามีความมั่นคง เชื่อถือได้ และมีคุณภาพสูงขึ้นมาก ระบบส่งจ่ายไฟฟ้าจะสื่อสารกันได้อย่างทั่วถึง ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพสูงขึ้น ในกรณีที่เกิดปัญหาไฟฟ้าดับขึ้น ผู้ใช้ไฟฟ้าจะสามารถกลับมาใช้ไฟฟ้าได้ใหม่ ภายในระยะเวลาอันสั้น ด้านบริการ ผู้ใช้ไฟฟ้าตรวจสอบลักษณะการใช้ไฟฟ้า และลดค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนได้ มีระบบแจ้งเตือนไฟฟ้าขัดข้องแบบอัตโนมัติ มีบริการใหม่ๆ ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนให้ผู้ใช้ไฟฟ้า ประหยัดการใช้พลังงาน และผลิตพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สนับสนุนนโยบายภาครัฐในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ สร้างความปลอดภัยให้ชุมชน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังพอดแคสต์นี้กันนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ